สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูก็จะมาจัดกระเป๋าดินสอที่แบบว่าไม่อยากจะดูนะก็จะเป็น นะคะก็จะเป็นชั้นก็3ชั้นนะวันนี้เรามาเริ่มจากชั้นกลางกันก่อนเลยเพราะว่าชั้นกลางคือมันจะไปแบบนึงนะ แต่คือของเยอะบางอันก็ไม่ได้หลอดดินสอ บางอันก็ไม่ได้หลอดดินสอเดี๋ยวค่อยมาเล่าละเฮ้ยขอโทษทีนะแป๊บนึงนะคะรออยู่ตรงนี้กันนะ มาแล้วค่ะตรงนี้ก็จะเป็นกล่องดินสอตรงนี้นะ แล้วมันก็จะเป็น มันจะมีกล่องดินสอหลายๆอันนะมาทำกัน มาเริ่มแกะกันเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนโอ้ยแป๊บนึงขอวางไว้ตรงนี้ค่ะหนูจะเหลาดินสอได้นะเดี๋ยวหนู ขอโทษนะคะตอนแรกหนูก็จะเหลาดินสอก่อนเลย ถ้ามันไม่ไปอ่ะก็จะเป็นแบบนี้ ให้มันเหลาดีได้ ไม่รู้แม่เครื่องพังแล้วมั้งอันนี้พังแล้วอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยว ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวต้องไปเอาไปให้แม่ซ่อมแป๊บนึงนะขอดูก่อนนะ นี่นะก็ไปเหลาดินสอมาแล้วอย่างนี้ได้ดินสอสีดินสอไม้สีนะเรามาใส่กันเลย แป๊บนึงนะทุกคนอาจจะไม่เห็นกล่องดินสอก็ I am sorry นะคะ ได้มาแล้วอุ๊ยแป๊บนึงเดี๋ยวลืมโชว์นะคะ นี่เนาะก็จะใส่เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะเป็นดินสอกดนะดินสอกดคือถ้ามันมีไส้อย่างเงี้ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมถ้ามันมีไส้อ่ะหนูจะไม่ใส่มันหนูต้องกดไส้ให้หมดแล้วถึงมันจะไม่มีไส้ก็จะได้ ใส่ไปเลยดินสอกดสองอันนี้เป็นเบคอน นะ จ้ะนี่จ้ะ มันใส่มีจะ ไม่เคยใส่มีของ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาอันนี้เอาอันนี้แล้วกันมันคือแบบแล้วก็ดินสอกดอันนี้หนูเป็นคนแบบ ชอบใช้ดินสอกดหน่อยเนี่ย ก็จะเป็นปากกาเพชรอย่างนี้ไว้จดนะ แล้วก็ปากกาเด็กแค่นั้น ใส่ไปชั้นหนึ่งกันขอคนอีกก็ใส่ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวตอนนี้งงแล้วอ่ะไม่ใส่ไปได้แต่แค่นี้ หนูเริ่มงงแล้วจะใส่อะไรไม่รู้ว่ามันไม่มีอะไรมากมีกล่องดินสอของเราเนี่ยไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็นธรรมดาธรรมดา ตรงนี้ก็จะชั้นล่างสุดเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นนะ สีก็จะเป็น แล้วตรงช่องนี้เห็นไหมคะตรงช่องนี้ก็ใส่ของที่สำคัญอะไรอย่างนี้นะ แต่ไม้บรรทัดไม้บรรทัดไม้บรรทัดเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนรอหนูก่อนเดี๋ยวหนูไป คือไม้บรรทัดนะของเราหายแล้วเราไปใช้เป็นแบบนี้ก็ได้เป็นไม้ คือมันก็ใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละนะ คือถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นไม้บรรทัดแต่มันก็ไม้บรรทัดก็ใส่ไว้ตรงนี้นะช่วงนี้ ชั้นต่อไป ไม่รู้จะใส่อะไรแล้วอะ แต่มันมีกบเราอยู่นะกบเราก็ใส่เข้าไปก็แล้วกัน ไม่เคยใช้ นะ
มันเป็นความเป็นความตายของพี่ ถ้าน้องช่วยพี่ พี่จะจำจนตาย โหน้องซองแค่เนี้ย
ก็จะเป็นที่คั่นหนังสือว่าแบบมันต้องออกสอบตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มันก็น้อยๆนิดนึงเนาะก็ขอโทษ
ช่วยกันฝากของได้ครับ
แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราขอย้ายไฮไลท์ดีกว่า ไฮไลท์ที่ฉัน เพราะหนูเป็นคนชอบใช้ไฮไลท์ ซึ่งไฮไลท์มันก็มีน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะอุ้ยน้องสามไส้หนูขอใส่ของผมเราก็แล้วกันนะทุกคน ไม่ขอโทษนะมันอันตรายอาจจะนิดนึงเพราะว่ามันแบบ มันจะใส่แบบนี้ไปนิดนึง
หวาน
อันนี้นะก็จะเป็นอย่างนี้มันเป็นรูปหมา
ใจ
มา น่ารักค่ะชอบใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ